สวัสดีครับ ท่านผู้ชม มื้อนี้ผมก็ได้ เดินทางมา จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ก็ได้แนวทาง หวยรัฐบาลวันที่1 ตุลา 2564มาเป็นแนวทางให้ครับ กับฝนก็ตกครับทางบุรีรัมย์ฝนตก ก็ได้สรุป ตัวเลขไว้แล้วนะครับ ฝนกระตกท่านผู้ชม สรุปตัวเลขไว้แล้วด้วยครับเป็นแนวทางหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับ ถ้า บ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับ ก็สรุปตัวเลขนะครับ ผมก็สิได้พาท่านผู้ชม ก็ ไปเสาะหาเรื่อยๆนะครับแต่ละหม่องแต่ละที่นะครับ เพราะ วันวันหนึ่งผมก็ไป หลายจังหวัดนะครับ ก็ได้มา ให้ท่านผู้ชมได้ พิจารณานะครับ พิจารณาผมก็ได้สรุปตัวเลขมาแล้ว นะครับ ก็สรุปตัวเลขมาแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมดูเอานะครับ ถ้าชอบก็แคปไว้นะครับ ที่ท่านผู้ชมได้ เข้ามาดูมาชม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนำแน่ครับ เพื่อจะเป็นแนวทาง ทำช่องอีกต่อไปนะครับ ช่วงนี้ฝนมันตกก็ ท่านได้มีโอกาส ไปหาพระอาจารย์นะครับ ก็เลย เดินทาง ไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็ผลสรุปตัวเลขออกมา ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันครับ นี่ครับ ก็บ่มีอะไรนะครับก็900ครับเลขขอปูนะครับ นะครับ เลขขอบปู่มี 369 493 นะครับ สองตัวก็ 90 93 63 ตัวกัน 00 69 43 นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจต่อช่องสะพานบุญ 99 นำแน่เด้อครับ คลิปหน้าใกล้ฮอดมื้อ ผมอาจสิเข้าไปหาพระอาจารย์นะครับ หาได้ตัวดีกับพระอาจารย์นะครับ ช่วงนี้ฝนมันตกก็เลยบ่ได้เข้าไปหาท่าน สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมและกดติดตามให้ทางช่องนะครับ กราบสวัสดีครับ